ประวัตินางจิตติมาเสมอตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไทรโยค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ภูมิลำเนาเป็นชาวกาญจนบุรี เกิดวันที่สองกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี มารดาชื่อนางณัฐรมย์ศรีสะอาดมงคล บิดาชื่อนายป้องเกียรติศรีสะอาดมงคล มีพี่น้องจำนวนสามคน สถานภาพครอบครัว สมรสกับนายไพฑูรย์เสมอตระกูล ข้าราชการบำนาญ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนถาวรวิทยา และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดเทวสังฆาราม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ สายการเรียนอังกฤษฝรั่งเศส ระดับปริญญาตรี จบจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาการประถมศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท หนึ่ง จบจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาการวัดประเมินผลและการวิจัยการศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สอง คณะศึกษาศาสตร์สาขานิเทศการศึกษาและพัฒนาหลักสูตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนวัดหินดาด สังกัดสปอ.ทองผาภูมิ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนวัดใหม่ดงสัก สังกัดสปอ.ไทรโยค พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนพุทธวิมุตติวิทยา สังกัดสปอ.ไทรโยค พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนอนุบาลไทรโยค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขตสาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตแปด พศ สองพันห้าร้อยห้ สิบสี่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านช่องกระทิง สังกัดสพปกจหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการ โรงเรียนบ้านทับศิลา สพปกจหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลไทรโยค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี เขตสาม สรุปทำงานสายผู้สอนรวม สิบสอง ปี ทำงานสายบริหารสถานศึกษา นับถึงปัจจุบันรวม สิบห้า ปี ประวัติการศึกษาดูงานในประเทศ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ สอง โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรี สาม โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สี่ โรงเรียนสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายประถมและฝ่ายมัธยม ประวัติการศึกษาดูงานต่างประเทศ หนึ่ง ประเทศสวีเดน สอง ประเทศนอร์เวย์ สาม ประเทศเดนมาร์ก ประวัติการเป็นคณะกรรมการกับหน่วยงานภาครัฐ หนึ่ง ประธานกรรมการสอบวินัยร้ายแรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด สอง กรรมการวิพากษ์หลักสูตรระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาม กรรมการพัฒนาหลักสูตรนวัตกรรมทางการศึกษา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี เกียรติประวัติผลงานรางวัลจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ระดับชาติ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีขั้นพื้นฐานจากมูลนิธิครูดีแห่งแผ่นดิน สอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สี่ รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เกียรติประวัติผลงานระดับภาค รางวัลเหรียญเงิน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ด้านการบริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สอง รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ด้านการบริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สาม รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สี่ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ผลงานระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที อยู่ในระดับดีมาก รางวัลเหรียญเงินการประกวดภาพยนตร์สั้น โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระดับยอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนที่ดำเนินการตามโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning อยู่ในระดับยอดเยี่ยม และรางวัลล่าสุดระดับจังหวัด รางวัลคนดีสีการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี คติพจน์ในการดำเนินชีวิต เรารักษาศีล ศีลจะรักษาเรา ขอบคุณค่ะ